ป่าขอคุยด้วยหน่อยสิมีเรื่องจะคุยอะ
ได้ดิ มีอะไรเหรอ อ้าวโย ทำอะไรอ่ะยังไม่นอนอีกเหรอ
โยมากวนพี่ป่าหรือเปล่า
เปล่านี่ จะลงไปหาอะไรกินเหรอ
เปล่า มาหาพี่ป่า
จริงเหรอ ดีใจนะเนี่ย พิงค์ อยากได้อะไรในห้องเราก็เอาไปเลยนะ คืนนี้เราจะนอนห้องโยอ่ะ
เฮ้ย ห้องโยบ้าอะไร
ไม่บ้าหรอก